อันนี้ทดลองนอนมาประมาณได้สัก 2 อาทิตย์แล้ว รู้สึกว่าอาการปวดไหล่ปวดคอในระหว่างเรานอนอ่ะมันดีขึ้นมากๆครับทุกคน นอนแบบนอนสบายอ่ะ3รุ่น 3 ตัวเนี้ย มีคือหลับเป็นตายอ่ะ ไปทำงานสายอ่ะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ iJeff นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหรือว่าจะมาแนะนำหมอนที่ควรมีติดห้องนอนนะครับทุกคนหลักๆเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 3 ใบ ซึ่งจะเป็นของแบรนด์ไอริทั้งหมดเลย อันนี้ขอบคุณไอริด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าทำไมต้องเป็นหมอน 3 ใบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกเลยละกัน หมอนที่ใช้นอนหนุนประจำที่แบบใช้นอนทุกวันอ่ะหลักๆจะเป็น 2 หมอนนี้นะ ถ้าดูจากรูปทรงและมันจะแอบใกล้เคียงกันนิดนึง แต่ว่ามันมีความต่างอยู่นะ ซึ่งไอ้หมอน 2 ใบนี้มันจะเป็นหมอนตัวรุ่นฮานะกับโอคุระของแบรนด์ไอรินะทุกคน ซึ่งหมอนฮานะนะครับมันจะมีความเล็กกว่า มันก็จะเหมาะกับคนสรีระเล็กนะครับ แล้วก็คนที่ตัวบ่าไหล่เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากหรือว่าไม่ได้กว้างมากนะ มันก็จะนอนคว่ำกับนอนหงาย แล้วก็ตะแคงเนี่ยได้อยู่บ้าง ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นหมอนรุ่นโอคุระนะครับของไอริเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้มันจะมีความสูงกว่า มันจะมีขอบเห็นปะมันจะมีขอบตรงเนี้ย ไอ้ตัวนี้แหละมันเหมาะกับคนที่สรีระที่ตัวใหญ่หน่อย แล้วก็ชอบนอนหงายนอนตะแคง นอนคว่ำอันนี้ตอบโจทย์ แต่ว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงในเรื่องของตัวฟังก์ชันหรือก็ตัวประโยชน์ของมันก็คือ มันสามารถปรับระดับได้นะทุกคนเดี๋ยวเอาให้ดู มีเหมือนกันหมด มีเหมือนกันหมด จะมีปลอกหมอนอีกชั้นหนึ่งนะ คืออันนี้มันก็ง่ายต่อการแบบทำความสะอาดนี่ มันจะเป็นตัวใยจากเกาหลีนะครับ ที่มันนุ่มแล้วก็แน่นไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถแบบเอาเข้าออกได้ เพื่อเราจะได้ปรับระดับความสูงความต่ำของหมอนให้เหมาะกับสรีระหรือว่าร่างกายเราในช่วงที่นอนนะทุกคน มันก็คือข้อดีแล้วก็ไอตัวเส้นใยเนี้ยมันก็แบบเล็กกว่าเส้นผมถึง 100 เท่าเลยนะทุกคน คือเราจะแบบปรับระดับอยากให้หมอนต่ำหน่อย อยากให้หมอนสูงหน่อยอย่างเงี้ยเราจัดการของเราได้เองเลย เราไม่ต้องไปซื้อหมอนแบบเปลี่ยนบ่อยๆนะ คือปัญหาหลักๆของคนที่ชอบมีปัญหาเรื่องการนอนก็คือเรื่องของหมอนเนี่ยแหละ เพราะว่าพอซื้อมาหลายๆใบแล้วอะบางทีอยากเฮ้ยหมอนอันนี้แม่งสูงไปต่ำไปใช่ป่ะแต่เนี้ยเราซื้อมาเราสามารถแบบ customize สามารถปรับได้ตลอดเวลามันก็ดีไงจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อใหม่เรื่อยๆอันนี้มันก็แค่เราเอาใยมันออกอะก็จบเลยซึ่งเจ้า2ตัวนี้นะทุกคนหมอนฮานะกับโอคุระนะครับเวลาเรานอนจริงๆแล้วอ่ะมันช่วยลดอาการปวดคอแล้วก็หลับสบายมากๆเลยนะทุกคนอันนี้ทดลองนอนมาประมาณได้สัก2อาทิตย์แล้วรู้สึกว่าอาการปวดไหล่ปวดคอในระหว่างเรานอนอ่ะมันดีขึ้นมากๆครับทุกคนถือว่าใช้ได้เลยอ่ะแล้วก็จริงๆราคามันแบบไม่ได้แพงมากแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันพรีเมียมนะหมายถึงว่าเกรดที่ใช้แบบวัสดุต่างๆอ่ะอย่างตัวปลอกหมอนอะไรเงี้ยยับยั้งเชื้อโรคยับยั้งแบคทีเรียไม่สะสมเชื้อโรคนะครับแล้วก็ตัวใยเนี่ยเขาก็นำเข้าจากเกาหลีเป็นเกรดพรีเมียมมันทำให้แบบหมอนมันนุ่มแน่นแล้วก็ไม่ยวบอ่ะคือไม่เป็นก้อนๆอ่ะเวลาสังเกตดิถ้าเกิดเรานอนหมอนเดิมๆนานๆอ่ะแล้วมันจะเป็นก้อนๆเพราะว่านอนอ่ะจุดเดิม ทุกๆวันนึกออกปะไอ้ตรงเนี้ยเวลาเรานอนนานๆอ่ะมันจะทำให้มันยวบซึ่งไอ้ตัวหมอนเนี้ยมันไม่ยวบไงมันทำได้ดีอ่ะในวัสดุของมันที่มันออกแบบมาที่มันใช้อ่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ราคาดีมากๆนะครับทุกคนใครที่หลังจากดูรีวิวเนี้ยก็ลองไปจัดมาได้เลยแล้วก็อีกใบหนึ่งขอนำเสนอเลยอันนี้คือหมอนบอดี้ของแบรนด์ไอริดูดิ มันใหญ่มากเว้ยเธออันเนี้ยเราเคยรีวิวแบบน่าจะลง TikTok หรืออะไรไปแล้วปะคืออันเนี้ยมาทำใน YouTube เพิ่มเพราะว่าอยากรวบเซตเนี้ยให้เป็นคลิปเดียวกันแล้วให้ทุกคนมาดูว่ามันดียังไงอันนี้มันจะเป็นหมอนบอดี้นะทุกคนซึ่งหมอนใบเนี้ยมันดียังไงคือหนึ่งเลยใหญ่ใหญ่จริงเนี่ย ถ้าทำอย่างเงี้ยเธอเห็นปะ เห็นไหม มันนอนได้2คน ปุ๊บสมมุตินอนนี้แล้วก็คนข้างๆสามารถนอนได้เลย ตอนนั้นเราก็ใช้ใบเนี้ยนอนจริงๆก็คือเหมือนเราใช้ใบเดียวแล้วก็จบเลยแล้วก็ได้นอนด้วยกัน2คนแล้วก็เหมือนกันครับของไอริเนี่ยตัวเนี้ยก็สามารถปรับระดับเรื่องความแน่นความนุ่มของหมอนด้วยเส้นใยที่เขาเอามาให้นะเหมือนเดิมเลยใช้ทฤษฎีเดียวกันก็คือเอาเส้นใยเข้าออกตามใจชอบปลอกหมอนก็วัสดุเหมือนกันเรื่องการยับยั้งเชื้อโรคป้องกันแบคทีเรียกันไรฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนี่ เขาให้ตัวใยมาเยอะทั้ง3อันเลยนะนี่อันนี้ของตัวรุ่นบอดี้นะทุกคนนี่นุ่มแน่นด้วยดูดิ
แล้วใยทั้งหมดทั้งอันอะทั้งแท่งเลยเหรอ
จริงแล้วจริงๆอ่ะเขาให้มาเพิ่มอีกด้วยนะคือเขาใส่มาในหมอนอยู่แล้วประมาณนึงตามที่เขาแบบใส่ไว้แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันยังไม่พอเราก็ใส่ให้มันแบบคือแบบเขาเพิ่มให้แยกมาอีกถุงนึงเลยอ่ะแยกอ่ะถือว่าแบบดีมากๆ
คือหมอนอันเนี้ยมันไม่ได้ให้นอนสองคนนะเอามาก่ายเป็นหมอนข้างมันเต็มมือมาก
ใช่ มันทำได้หลายฟังก์ชันนะทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เอาไว้แค่นอนเฉยๆ มันเอาไว้แบบพิง เอนก่าย มันเนี่ยมันจะเป็น feel อย่างเงี้ย อ่ะเอ๊ะเราพับแบบนี้ สมมุติเรานอนเล่นโทรศัพท์ เห็นไหม แล้วก็ อย่างนี้ได้เลย ชิล
มันก็กลับมาคืนตัวปกติ
ๆคืนตัวดิ นี่ สมมุติอ่ะฟึบ นี่ ไง ก็คือมันไม่ยุบไง ไม่ยุบลงไปอ่ะ ไม่ยวบอ่ะ คือเราจะทำหมอนเป็นท่าไหนอ่ะ สมมติว่าเราอยากจะพาดขาอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้อะไรก็ได้ นี่ก็ทำได้ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ที่เขารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากกว่าหมอนทั่วไปก็คือมันเป็นหมอนข้างได้ด้วยเว้ยเธอ <laughs> เป็นหมอนข้างได้ด้วย เห็นไหม แล้วเป็นหมอนข้างที่ใหญ่มากๆอ่ะ เงี้ย ฟินอ่ะ เวลานอนอ่ะ โคตรดีอ่ะทุกคน หมอนบอดี้อันเนี้ย นอนแบบนอนสบายอ่ะ 3 รุ่น 3 ตัวเนี้ย มีคือหลับเป็นตายอ่ะ ไปทำงานสายอ่ะ เอาจริง เพราะว่ามันหลับสบายไง พวกปวดคอปวดไหล่มันก็ไม่มีไง อย่าง2หมอนเนี้ยเราก็เลือกใช้นอนเต็มที่ อันเนี้ยบางทีอาจจะมาก่ายเป็นหมอนข้าง ฟังก์ชันมันเยอะดีอ่ะ ทำให้แบบไอ้3ตัวเนี้ยแทบจะเป็น3ตัวที่ติดห้องนอนเราเป็นประจำอ่ะ ที่สำคัญที่อยากจะบอกทุกคนรับรู้ตรงนี้พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งหมด 13,400 คนที่เข้ามาดูเรานะทุกคน คือถ้า ทุกคนซื้อไปลองแล้วไม่ถูกใจเขายินดีคืนเงินภายใน 15 วันนะทุกคน คือหมายความว่าโอเค ทุกคนซื้อไปแล้วปุ๊บภายใน 15 วันทุกคนลองนอนเต็มที่เลย 15 วันนี้2 week นะ คือถ้า 2 อาทิตย์คุณจะรู้แล้วว่าหมอนใบนั้นนะตอบโจทย์คุณจริงๆไหม ซึ่งอันนี้แหละมันจะบอกได้ว่าเฮ้ยเราจะคืนเขาไหม แต่ผมคิดว่าถ้าคุณลอง 15 วันอ่ะคุณไม่มีทางคืนแน่นอนผมมั่นใจ คุณจะชอบมันแล้วก็หลงรักมัน แล้วก็จำเป็นที่ต้องมีมันในทุกๆวันสำหรับการนอนนะทุกคนเชื่อผมดิฝากไว้ด้วยนะครับ หมอนทั้ง 3 รุ่นนะของแบรนด์ไอริที่ควรมีติดบ้านนะครับ มีโอคุระฮานะแล้วก็หมอนบอดี้นะครับ3ใบนี้ตอบโจทย์ทุกคน ใครที่สนใจนะก็ไปสั่งซื้อได้เลยไปดูที่เว็บไซต์ไอริได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada e-commerce อะไรต่างๆนะครับ ไปสั่งซื้อได้เลย หาง่ายมากๆ ทุกวันนี้นะ เวลาเราอยากได้อะไรอ่ะ เราจะชอบให้คนที่รีวิวอ่ะปักหมุดหรือว่าแชร์อะไรให้กับเราอ่ะ แต่รักเชื่อป่ะทุกวันนี้มันง่ายในการ search หา เช่น เรา cap รูปนั้นแล้วก็ไป search ใน Google เลย ง่ายจบแล้วมันจะขึ้นเลยว่า Product นั้นนะสินค้านั้นมันคืออะไร ทุกอย่างมันง่ายหมดแล้วทุกคน ซึ่งอันเนี้ยคุณไปหาแล้วก็ไปกดซื้อซะ รับรองว่าคุณจะ happy กับการนอนมากขึ้นนะครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหมอน3ใบนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องไอเจฟด้วยเดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรอีก หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย